การเดินทางด้วยรถไฟสายใต้จากกรุงเทพมหานครสู่สุดปลายด้ามขวาน เราจะพาทุกท่านโดยสารรถไฟขบวนที่ 171 จากสถานีชุมทางบางซื่อ ถึงสถานีปลายทางสุไหงโกลก ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยกว่า 1,100 กิโล และใช้เวลากว่า 20 ชั่วโมงในการเดินทางเลยทีเดียว นี่คือชายหนุ่มกับกระเป๋าสองใบที่กำลังเดินสำรวจพื้นที่รอบๆสถานีต้นทาง ราวกับว่าเขาไม่เคยขึ้นรถไฟมาก่อนอย่างนั้นแหละ บรรยากาศร้านค้าและผู้คนมากมาย มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ แต่ก่อนอื่นเขาต้องไปที่ช่องจำหน่ายตั๋วซะก่อน
สวัสดีครับ ผมซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วนะครับ
โอ้ รอขึ้นรถได้เลยครับ และเขาก็สามารถที่จะใช้รูปถ่ายแทนตั๋วกระดาษในการขึ้นรถไฟครั้งนี้ได้ ไอศกรีมโคนของหวานชั้นดีที่จะเติมพลังงานให้กับเขา แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รับประทานอาหารมื้อกลางวันเลยก็ตาม
ไปเครื่องไหมหนุ่ม
การไม่นั่งที่เก้าอี้แล้วมานั่งกินไอศกรีมที่ฟุตบาท มันก็ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทางได้เหมือนกันนะ
งำ
เมื่อใกล้ถึงเวลาที่รถไฟจะเข้าเทียบท่าชานชาลา
ป้าบไม่มาสักทีเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ พอแล้วจ้าพอแล้ว
แม้ว่าบางคนจะมีอาการหงุดหงิด แต่ก็ใช้เวลาไม่นาน ขบวนรถไฟที่เรารอคอยก็ได้มาถึงณสถานีต้นทาง ชุมทาง บางซื่อ คันที่ 6 กรุงเทพสุไหงโกลก และการเดินทางในครั้งนี้เราได้ใช้บริการขบวนรถไฟแบบชั้น 3 ในราคา 308 บาท นั่งพัดลม นั่งตลอด นั่งกันจนตูดชาเลยทีเดียว คุณอาจจะสามารถที่จะหารีวิวรถไฟไฮเอนด์รถไฟราคาแพงได้ทั่วไป แต่นี่คือรถไฟชั้นประหยัดที่ผมจะพาคุณไปด้วยกัน รถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานีบางซื่อก็เกือบจะบ่าย 2 โมงละ ผ่านออกห่างจากตัวเมืองกรุงเทพมหานครทีละเล็กทีละน้อย กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ทุ่งนา ชนบท แล้วก็กลับมาเป็นตัวเมืองอีกครั้ง สลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ย เพื่อนร่วมทางที่ดูยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเขาไม่ได้กำลังจะไปทำงาน เขาก็คงจะกำลังเดินทางกลับบ้านเป็นอย่างแน่นอน จังหวัดแรกที่เรามาถึงสถานีนครปฐมเราก็ต้องหาเสบียงสำหรับรองท้องสักหน่อยละ ไข่นกกระทากับสาคูถั่วบนรถที่ไม่มีบริการถ้วยชามรามไหการใช้มือและการดูด ก็ดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด การจำหน่ายอาหารที่แทบจะมีอยู่ทุกสถานีทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการหาของกินและบางทีค่าอาหารที่คุณทานอาจจะแพงกว่าค่าตั๋วโดยสารเที่ยวรถไฟขบวนนี้เสียอีก สถานีต่อไปจังหวัดราชบุรี และของขึ้นชื่อที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียวก็คือเตี๋ยวปลา10 บาท เส้นเล็กในกล่องโฟมกับลูกชิ้นเด้งดึง ปริมาณที่สมราคาแนะนำว่าสัก 2-3 กล่องก็น่าจะดีนะ
เอาไม่ทานสักทีเลยเนี่ย
นอกจากการนั่งแล้วก็กินกินแล้วก็นั่งคุณก็สามารถที่จะลุกออกมาเดินยืดเส้นยืดสายบนขบวนรถได้ตามอัธยาศัย สองข้างทางที่ปรากฏภูเขาลูกใหญ่ให้ท่านได้เห็น ทำให้เรารู้ว่าที่นี่คือจังหวัดเพชรบุรี กับขนมหม้อแกงของเขาที่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
หม้อแกงไหมจ๊ะหม้อแกง ไม่ต้องทอนครับลุง
เอาก็ให้พอดีนี่หว่า ออกจากสถานีเพชรบุรีบางคนก็อาจจะได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้างแต่สำหรับบางคนการพาตัวเองกลับไปยังภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยก็คงจะเป็นของฝากที่ดีที่สุด ในช่วงเย็นเมื่อเริ่มเข้าสู่อำเภอหัวหินเราก็สามารถที่จะมองเห็นโรงแรมสูงๆกับสวนน้ำชื่อดัง ได้จากหน้าต่างของขบวนรถ แม้ว่าจะยังไม่ถึงครึ่งของการเดินทางความเหนื่อยล้าก็เริ่มเข้ามาเยือน ชายหนุ่มได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่างและคิดในใจว่า หิวเว้ย และแล้วฟ้าก็เริ่มมืดสนิทลงที่สถานีประจวบคีรีขันธ์สายตาของเขาได้แต่เพียงมองหาว่าเมื่อไรจะมีคนมาขายอาหารอีกนา ในที่สุดเขาก็ได้ครอบครองกะเพราไก่ไข่ดาวที่ซื้อมาจากสถานีบางสะพาน แล้วก็ได้เริ่มลงมือกินอย่างหิวโหย ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่ฟ้าจะสว่างในวันพรุ่งนี้
อร่อย
แสงไฟบนรถที่ถูกเปิดตลอดทั้งคืน แม้มันจะทำให้รู้สึกแยงตาแต่มันก็แยงใจผมด้วยเช่นกัน เย้ย มันก็ทำให้รู้สึกถึงความปลอดภัยต่างหาก แม้จะออกห่างจากสถานีต้นทางเพียงใด แต่ขบวนรถก็ไม่ได้เงียบเหงาลงแม้แต่น้อย และถึงจะมีผู้คนที่พาตัวเองลงจากรถไป ก็จะมีผู้โดยสารคนใหม่ขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่เขาว่ากันว่าเก่าไปใหม่มานั่นเอง เวลาล่วงเลยมากว่า 10 ชั่วโมง ชายหนุ่มและเพื่อนร่วมทางของเขาก็คงต้องการการพักผ่อนสำหรับค่ำคืนนี้แล้ว ราตรีสวัสดิ์ เราลืมตาขึ้นมาพบกับเช้าวันใหม่ กับบรรยากาศนอกหน้าต่างที่ไม่คุ้นเลย ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย ภูมิประเทศที่ดูแปลกตา ชวนให้สงสัย น้ำที่ไหลน้อยเกินกว่าจะใช้แปรงฟัน พัดลมที่หมุนอยู่บนเพดาน แล้วก็ฝ่าเท้าของใครก็ไม่รู้ มันช่างเป็นบรรยากาศที่มาได้บนรถไฟเท่านั้นนะ
สถานีต่อไปนะครับผู้โดยสารจะได้ขึ้นหรือลงขณะรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานีปัตตานีเวเน
การรักษาความปลอดภัยเข้มงวดขึ้นที่สถานีหาดใหญ่ และมันก็ใหญ่สมชื่อจริงๆนั่นละ คนเยอะแยะเลย สำหรับบางคนที่ตั้งตารอคอยการมาถึงของสถานีนี้ เราต้อนรับมื้อเช้าด้วยไก่ทอดหาดใหญ่ เมนูที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ไก่ทอดสีแดงสดกับข้าวเหนียวร้อนๆ มันทำให้น้ำย่อยในกระเพาะเริ่มเดินอีกครั้ง แล้วก็อย่าลืมล้างปากด้วยชานมที่บางคนเรียกว่าชาเย็น บางคนก็บอกว่าเขาไม่ได้เย็นชา แต่บางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เย็นนม อะไรก็ไม่รู้ เวลาผ่านมาประมาณ 19 ชั่วโมง การเดินทางยังคงดำเนินต่อไปในช่วงสุดท้าย เราเริ่มเห็นผู้คนที่จัดเตรียมสัมภาระของเขา เพื่อที่จะลงไปยังจุดหมายปลายทาง แล้วก็อย่าลืมขนมหม้อแกงด้วยล่ะ ญาติพี่น้องที่รอการมาถึงคอยต้อนรับอย่างอบอุ่น คับคั่งไปทั้งสถานี และนี่คือจังหวัดยะลา ก่อนจะเข้าสู่นราธิวาส จุดหมายของเรา แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ดูรีบร้อนหรือตื่นเต้นอะไร เหมือนกับว่าการนั่งรถไฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาซะมากกว่า ซึ่งผิดกับชายหนุ่มคนนี้เลย เขากุลีกุจอที่จะแต่งตัวให้ดูดีก่อนลงจากรถไฟขบวนนี้ เขาเริ่มทักทายเพื่อนร่วมทางที่ยังคงเหลืออยู่
จิกจิกจิกลงด้วยกันใช่ไหมครับลุง เดินทางปลอดภัยนะครับ
ปูนปูนจึกจักจึกจักจึกจักปูนปูนจึกจักจึกจักจึกจักนราธิวาสเส้นทางสุดท้ายก่อนที่จะถึงสถานีปลายทาง การเดินทางกว่า 21 ชั่วโมง กับขบวนรถที่ดูโล่งตาอย่างไม่น่าเชื่อ และแม้ว่าการเดินทางโดยรถไฟอาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกของใครหลายๆคน แต่มันก็ยังเป็นทางเลือกของคนหลายๆใคร เบย สถานีปลายทาง สุไหงโกลก
หาข้าวกินก่อน
และนี่คือการเดินทางโดยรถไฟสายใต้ที่ยาวนานที่สุด แม้ว่ามันจะจบลง แต่การเดินทางของชายหนุ่มคนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไป